เงียบ
สวัสดีครับ
จะเจอ
อันนี้วันอาทิตย์วันสบายๆนะครับ
บนหนังสื
ก็
อพิมพ์เล่มใหญ่ ได้เป็นดาราดังฝัน
ล องทำนะครับมื้อนี้ที่พามาเบิ่งบ่อปลา บ่อปลาเก่านี่แหละครับ แต่บัดนี้เรามีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เข้ามาอีกใหม่เด้อครับ
ความรักรวม
ถ้าเพื่อนๆจะเห็น ทีมงานเห็นบ่ครับ บักหอยนะครับ เฮ้ยวิธีการเลยเอาหอยเชอรี่นะครับ ได้แน่บ่ได้แน่บ่เป็นหยังเดี๋ยวลองก่อนนะครับ
ชาวสวรรค์
ตอนนี้ผมก็เลยเอาหอยเชอรี่มาเลี้ยงปนในบ่อปลาดุกครับ นี่สังเกตครับ อันนี้ไปเอา ตามนามาครับ นาที่เขาบ่ใส่ยาเด้ นะครับ ถ้านาใส่ยานี่เฮาบ่กล้าไปเอาเด้อครับ มันอาจจะอันตรายได้นะครับ ซูมให้เบิ่ง นะครับ อันนี้ก็เอายางรถมาอยู่แต่โดนแล้วล่ะ มีปลาดุกมีหยังนำนี่หอยเชอรี่นะครับ หลายนะครับ ว่าอีกมุมหนึ่งนะครับ เพราะว่า
มีที่ยังรักเธอ
ฝึก เฮ็ดแบบนี้ก็เพราะว่าเดี๋ยวหาจังใดจังหนึ่งนี่เราอาจจะได้เฮ็ดเป็นธุรกิจก็ได้ครับ
ที่ได้บอก
เนาะเฮ็ดเป็นธุรกิจก็คือมันอาจจะเพิ่มขึ้น
เมื่อเธอได้
ในหลายๆอย่างนะครับ
ดี ลืมต้นว่าคนเดินดิน
ต้องลองเก็บความรู้ก่อนครับผมเพราะว่าเราอยู่ในวงการอุตสาหกรรมมาโดนเนาะมาเกือบ20 ปีแล้ว แต่วงการเกษตรนี่เรายังบ่รู้ แต่ในการเฮ็ด
ฟัง
เกี่ยวกับอุตสาหกรรมเนี่ยเราว่าเราบ่พลาดนะครับ เราว่าเราเฮ็ดได้พวกโครงเหล็กโครงสร้างพวกงาน Engineering Mechanic อิหยังโน่นนี่นั่นนะครับระบบไฟฟ้างานไฟฟ้านี่เราได้เบิดเดี๋ยวเรามาลองเรียนรู้เกษตร จากพื้นที่ที่เรามีนะครับ
จากนั้น
ตอนเนี้ยผมกำลังจะ วางแผนลงหอยนะครับ ลงหอยนี่ประมาณ3-4 สายพันธุ์นะครับ ก็คือจะมีหอยเชอรี่หอยปังหอยโข่ง แล้วก็หอยจุ๊บนะครับ
เจ้าลืม
บ้านเราเอิ้นหอยจูบเนาะ
ทองเคยได้ครอง
บ้านเราเอิ้นหอยจูบ นะครับผม
ใจ นะ
ก็ถ้ามันดีก็ ที่พัฒนาไปในส่วนทั้งแปรรูปพู้นล่ะครับหลายกว่านะครับเพราะบ้านเรามัน พื้นฐานบ้านเรามันกินตำบักหุ่งหลายไหม
มามอง
นะครับ ผู้ใดสนใจก็ลองมาเบิ่งเด้อเข้ามาเบิ่งใน YouTube มีดีทุกเวลา ชาแนล นะครับที่ค่อยๆมีตอนนี้ก็ยังบ่เป็นรูปเป็นร่างแบบว่าในการ ตัดต่อในการนี้อย่างนะครับเป็นการ เฮ็ดสดๆนะครับ สดๆอัดคลิปอัดหยังไว้นะครับเพื่อเป็นพื้นฐานของเรานะครับผม แต่ในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการตัดต่อและเฮ็ดไปในรูปแบบที่ดีขึ้นนะครับที่ชัดเจนกว่านี้นะครับ ก็โอเคอะครับเดี๋ยวจังใดก็รอเบิ่งคลิปหน้าเด้อเดี๋ยวผมกำลังจะเฮ็ดบ่ออีกประมาณ6บ่อครับผม ก็อาจจะมีแผนเลี้ยงปูนำครับ แต่ตอนนี้ก็ต้องถาก่อนเนาะเลี้ยงปูพร้อมนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นช่วงลองนะครับ เขาบอกว่า3 เดือนได้อย่างนั้นที่เดี๋ยวผมมีลองเบิ่งนะครับ ได้บ่ได้บ่รู้แต่ว่าเขามีแผนในเขาที่แปรรูปนะครับ แปรรูปในแบรนด์มีดีนี่แหละ มีดีหอยต้มอย่างก็ว่ากันไป มีดีที่หอยอะไร มีดีมีหอยอย่างก็ว่ากันไปนะครับ เดี๋ยวซื้อเขามาตั้งอีกเทีนึงนะครับ แต่ว่าเขาต้องเบิ่งวัตถุดิบเขาก่อนนะครับ ถ้ามีวัตถุดิบที่มันต่อเนื่องนะครับเขาก็สามารถสานต่อได้นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กรุงเทพนี่แหละครับก็บ่ได้ไปไสเนาะนอนโควิดเนาะก็เลยต้องอยู่นี่แล้วก็ หาแนวเฮ็ดนะครับ โดยมีพื้นที่ประมาณไร่หนึ่งอะครับอยู่นี่ประมาณเกือบไร่อะครับแต่ผมจะแบ่งอีกครึ่งนึงแล้วนะครับครึ่งนึงผมก็เฮ็ดงานของการไฟฟ้านครหลวงนะครับ และอีกครึ่งนึงเนี่ยผมจะลงปู ลงหอยนะครับ พวกแมงดาพวกกุ้งนี่เดี๋ยวอีกขอศึกษาแป๊บนึงนะอันนี้ผมมาศึกษาประมาณเดือน2 เดือนแล้วครับ ตั้งแต่เมษาแล้วครับตั้งแต่ก่อนเมษานะครับ แต่ถ้าดียังไงก็สิบอกต่อแล้วก็เบิ่งในคลิปเด้อเพราะว่ามันบ่ได้เสียอย่างหลายครับผม มันเป็นการพักผ่อนไปในตัวหรือเขาจะเฮ็ดเป็นอาชีพนี่ก็ในอนาคตนะครับ เนาะ หลายๆท่านก็คงที่สนใจดอกสิ่งใกล้โตนะครับ ลองเบิ่งนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจังใดก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เนาะ FC เดี๋ยวท่านเฮ็ดแล้วแล้วเนี่ยเสี่ยวไปฝากเด้อ FC เด้อ ครับผม อันนี้ก็บอผมนี่แหละครับอยู่นี่ครับ เดี๋ยวจะลองเฮ็ดเบิ่งนะครับถ้าได้จังใดก็ลองติดตามกันเบิ่งนะครับ ลงทุนน้อยๆที่สุดครับผม ว่าเปิดเพลงให้ป๋าฟังพร้อม เปิดเพลงให้บักหอยฟังพร้อม โอเคครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ ติดตามกด Subscribe ในเด้ออย่าลืมเด้อกดกระดิ่งพร้อม